สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงแรกของมื้อวันที่ 11 เดือนมีนาคมค่ะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่คำวัดป่า843 ค่ะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ปู่มีแนวทาง 2 แนวทาง 2 อย่างมาฝากค่ะพี่น้อง คือแนวทางตำลาวมื้ออื่นนะคะแล้วก็รัฐบาลไทยวันที่ 16 มีนาคมนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาแนวทางทั้ง 2 อย่างของปู่คำวัดป่า843 ค่ะในคลิปนี้นะคะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ พร้อมๆกันค่ะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะปู่
กำลังเบิ่ง หยังล่ะ ฮะเอา
ค่ะ เป็นตำลาวติคะปู่
สามตัวก่อนเด้อ
ปู่คะตำลาวติคะ
ฮะ สามตัวมันจะมีอยู่หนึ่งสองสามมีหาชุดที่เก้าละ
ปู่คะตำลาวเนาะค่ะเนาะ
เอา
แม่นบ่คะเพื่อนบ้านแม่นบ่คะปู่คะ
โอ้ เอาเพื่อนบ้านก่อนกันเอาเพื่อนบ้านก่อน
จ้าจ้าปู่
เพื่อนบ้านเอาสองตัวเด้อ
ค่ะ
สองตัวมันจะมีล่างอยู่สี่ มีบนอยู่สี่นะ
ค่ะค่ะ
รวมแล้วก็เป็นแปดคนนี้แหละ
ค่ะ
นะ จะเอาต่อสามตัวบางทีมันติดพลาดสามตัวนะ
ค่ะ
เอา16
16ค่ะ
06
06ค่ะ
96
96ค่ะ
08อันนี้ เป็นบนเด้อ
ค่ะ
อันล่างบาทเนี่ย ล่างมันติมีอยู่59
59ค่ะ
50
50ค่ะ
54
54ค่ะ
83
83ค่ะ
ส่วนล่างให้เน้นที่59กับ50เด้อ
ค่ะ
ล่างให้เน้นที่59 50ส่วนบนให้เน้นที่06กับ08
06กับ08ค่ะ
16กับ96เป็นร้องไว้
ค่ะ
เอาสิเอาไอ้ในคลิปเดียวกันบ่กับไอ้ไทยอ่ะ
ถ้าไอ้โค้งสุดท้ายบ่คะปู่
โค้งสุดท้ายนะเนาะ
เอาในกันก็ได้ค่ะแต่ว่าขนาดสิเขียนแยกกระดาษโอเคค่ะ
เอา
ต่อเลยค่ะปู่
4ฮะ
ต่อเลยค่ะ
เอา496
496ค่ะ
469
469ค่ะ
493
493ค่ะ
483
483ค่ะ
แล้วก็ ตัวที่หานี่เอาบ่ตัวที่หา498นะ
498ค่ะ
ส่วนสามตัวให้เน้นที่469กับ496เด้อ
ค่ะ
ส่วน483กับ493กันไว้
ค่ะ
483กับ493กันไว้
ค่ะ
ที่ ร้องไว้483 493 498กันไว้
ค่ะ
เอาล่างมาเนี่ยล่างเนี่ยยืนตัวเก้าน่ะ
ล่างค่ะ
95กับ38
95กับ38ค่ะ
เน้นที่95ตัวเก้านะ
จ้าปู่
นี่นะคงสุดท้ายละ
ค่ะปู่
เมื่อนี้ก็วันที่เท่าไหร่วันที่
11ค่ะ
11แล้วเหลืออีก5 มื้อเนาะ
ค่ะ
เวลาอีก5 มื้อ
ค่ะ
มันทั้ง เพื่อนบ้านมันทั้งไอ้นั่นแหละ
ค่ะปู่
มันทั้งสองอย่างหมดละ
ค่ะ
เอ๊ะโทรศัพท์สายเขาก็ดังเนี่ยว่า
เอาเป็นยังไงคะปู่
ยังว่ามันเป็นน้ำตัวใดเพราะว่าเนี่ย
ค่ะ
ตัวพยายามเบิ่งอยู่เอ้ามันเป็นน้ำตัวใดว่าซั่นเนาะ
ค่ะปู่
เอาบ่มีหยังเด้มีเท่านั้นเด้เราฟังอ่ะ
จ้า ได้ค่ะปู่คะค่ะค่ะได้ค่ะเดี๋ยว จ้าปู่เดี๋ยวเขาได้ก็สิฟ้าวลงให้ FC เพิ่นฟังคือกันค่ะ
ลงต่อกันเลยได้บ่
ได้
ลงต่อกันเลยกันบ่
ค่ะ จ้าจ้าจ้า
ลงต่อกันเลย
ค่ะค่ะปู่คะ
ส่วนเพื่อนบ้านก็ไอ้ว่าไปก่อนส่วน
จ้า
ไทยเฮานี่ก็ว่าไปก่อนนะ
ค่ะค่ะปู่ได้ค่ะ
นะรับก่อน
ค่ะ
การให้ที่บริสุทธิ์หยุดความตระหนี่ได้ การให้ร้ายเป็นอันตรายทั้งภพนี้และภพหน้า
ค่ะปู่
เจริญพร
<laughs> ค่ะปู่ขอบคุณค่ะปู่กราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ
จ้า
ค่ะ
เจริญเจริญ
จ้า สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางจากปู่คำวัดป่า843นะคะพี่น้องชุดนี้ คลิปนี้นะคะกับมีทั้งแนวทางตำลาวนะคะแล้วก็รัฐบาลไทยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะตำลาวมืออื่นนะคะเอาชุดนี้นะคะเป็นแนวทางตำลาวนะคะพี่น้องคะชุดบนนะคะมี16ค่ะ06 96 08นะคะพี่น้องคะ16 06 96 08ชุดบนปูแล้วเน้น06กับ08ค่ะ บันนี้ชุดล่างนะคะมี59 50 54 83ค่ะ59 50 54 83ปูเล่าเน้นล่าง59กับ50นะคะ พ่อแม่พี่น้องคะแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางตำลาวมืออื่นนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ บันนี้นะคะชุดนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยนะคะแนวทางจากปู่คำวัดป่า843นะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ ชุดบนนะคะมี496ค่ะ496 469 493 483 498นะคะ ชุดบนเนี่ย ปูเล่าเน้น496กับ469นะคะล่างค่ะล่างมี95กับ38นะคะล่าง95กับ38เน้น95นะคะพี่น้องคะเอาแอสให้พ่อพี่น้องได้แคป หน้าจอร่วมกันเรื่อยๆพี่น้องเด้อแต่ว่าพ่อพี่น้องอันอย่าสับสนนะคะเบิ่งวันที่นะคะพี่น้องคะอันนึงเป็นแนวทางเพื่อนบ้านมื้ออื่นนะคะอันนึงเป็นวันที่16นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางจากปู่คำวัดป่า843นะคะพี่น้องคะแนวทาง ตำลาวแล้วก็รัฐบาลไทยนะคะพี่น้องคะจังใดก็อย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้พร้อมค่ะขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจากปู่คำวัดป่า843ค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาด กับแนวทาง เด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะพี่น้องคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแม่พี่น้องมีความคิดเห็น เกี่ยวกับคลิปวิดีโอนี้ว่าจังใดอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาบอกแอดใต้คลิปวิดีโอนี้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อทุกคอมเมนต์ของพ่อแม่พี่น้องนะคะแอดอ่านเบิดทุกคอมเมนต์นะคะพี่น้องค่ะ แรงนี้นะคะ แนวทางของปู่นะคะ บ่ว่าสิเป็นแนวทางตำลาวแล้วก็รัฐบาลไทยนะคะจังใดก็ ให้พ่อแม่พี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งแล้วก็มีเพียงส่ำนี้สำหรับคลิปนี้ค่ะ พี่น้องคะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขก้อนไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ